นิทานเรื่องลิ้นและอีสบ ครั้งที่อีสบได้เป็นข้ารับใช้ของซางตุ๊ดเขาได้ชื่อว่าเป็นที่รักของเจ้านายเป็นอย่างยิ่ง เพราะความที่เขาเป็นผู้บำเพ็ญตนให้มีประโยชน์ และเป็นผู้ที่ให้ความรู้แก่ผู้อื่นอยู่เรื่อยมา อีสบนั้นถือว่าเป็นผู้ที่ทำให้เจ้านายโปรดปราน แต่บางครั้งก็ต้องปวดหัวอยู่บ่อยๆ เพราะความฉลาดเกินตัวของเขานั่นเอง มีครั้งหนึ่งที่แสดงความเป็นผู้รู้ของอีสบให้เป็นที่ประจักษ์แก่มหาชน ก็คือวันที่เจ้านายของเขาได้จัดงานเลี้ยง ผู้เป็นเจ้านายจะจัดงานเลี้ยงแก่เพื่อนๆ จึงสั่งอีสบไปว่า ให้ไปซื้ออาหารที่ดีที่สุดในตลาด เพื่อมาทำอาหารเลี้ยงแขกในวันงาน หลังจากรับคำสั่งไปแล้ว อีสบก็ได้รีบไปซื้อ สิ่งของที่เจ้านายสั่งมาจัดเตรียมไว้ทันที พอถึงวันงานเขาก็จัดการกับอาหารแต่เช้า เพื่อรอแขกที่จะมาร่วมงาน ครั้นได้เวลารับประทานอาหาร เจ้านายจึงสั่งให้อีสบนำอาหารที่ดีที่สุดมาให้แขกรับประทาน อาหารจานแรกนั้นก็คือลิ้น อาหารจานที่สองนั้นก็ยังเป็นลิ้น ของหวานนะหรือ ก็ลิ้นอีกเช่นเคย ช่วงที่อีสบนำอาหารจานแรกมาเสิร์ฟนั้น แขกเหรื่อก็ต่างชมกันว่า รสชาติอร่อยมากเลย แต่พอติดตามมาด้วยลิ้นจานที่สอง ก็รู้สึกว่าความอร่อยนั้นเริ่มจะหายไป หนำซ้ำแล้วของหวานก็ยังเป็นลิ้นอีก แทนที่จะรู้สึกอร่อย กลับเป็นความรู้สึกสะอิดสะเอียนแทน เมื่อซางตูสเห็นเหตุการณ์เป็นเช่นนั้น จึงเรียกอีสบมาสอบถามให้รู้เรื่อง ข้าสั่งให้ซื้ออาหารที่ดีที่สุดมาไม่ใช่หรือ เหตุใดเจ้าถึงซื้อแต่ลิ้นเพียงอย่างเดียวเล่า อีสบก็ตอบเจ้านายไปว่า เจ้านายคิดว่ายังจะมีอะไรดีไปกว่าลิ้นอีกหรือ เพราะว่าบ้านเมืองที่เราอยู่อาศัยก็สร้างมาด้วยลิ้น การรักษาความสงบก็ต้องใช้ลิ้น ลิ้นยังมีหน้าที่สอน ชักชวน และควบคุมสภาผู้แทนราษฎร และด้วยลิ้นที่เรามีอยู่นี่แหละ ทำให้เราได้ทำหน้าที่อันสำคัญ ก็คือการกล่าวถึงพระศาสดา พอซางตุสได้ฟังดังนั้น ก็คิดที่จะจับผิดอีสบให้ได้ จึงได้ออกคำสั่งให้เขาไปซื้อสิ่งที่เลวที่สุด เพื่อมาเลี้ยงแขกชุดเดิม พอรุ่งขึ้น อีสบก็นำอาหาร ซึ่งก็คือลิ้นมาเสิร์ฟตามเดิม เมื่อเจ้านายเห็นเช่นนั้นก็ต้องการทราบคำตอบของเขา อีสบจึงได้อธิบายว่า ลิ้นเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดในบรรดาสิ่งที่เลวร้ายทั้งหลายทั้งปวงในโลกแล้ว ลิ้นเป็นต้นเหตุของการถกเถียง ต้นเหตุของการฟ้องร้องกันในศาล ต้นเหตุของการทะเลาะวิวาท และต้นเหตุของสงคราม ลิ้นที่เรานำไปสรรเสริญพระศาสดาได้ แต่ในขณะเดียวกัน ลิ้นก็สามารถกล่าววาจา อันชั่วร้าย แสดงความไม่ไว้วางใจ ในอานุภาพของพระองค์ได้เช่นกัน